ครับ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 สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกๆคนทุกๆท่านนะครับวันนี้พบกับรายการ พาตะลุย TikTok อี พี ที่ห้านะครับทุกคนเนี่ยมื้อนี้เอาฮอด อี พี ที่ห้าแล้วมื้อนี้เฮาบ่มีหยังหลายมากมายก่ายกองเหมือนเดิมคำเก่าเออเรื่อยๆไปๆมาๆไปๆเฮาก็สิงัดได้บ่หึ งัดได้บ่เฮา บอกกับจากวางอะไรโอ้ยมีหยังกูบ่ไปเลยบ่ไปเลยบ่ หึ บรรยากาศทุ่งนา โอ้ยงามเลยเว้ย เว้ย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 อืมตกดังแปะจากไหนเนี่ยไป หืม ลุงตาแก่เพิ่นทำอะไรนะ หืม หืม <laughs> เออดีดีดีครับดีดีโอเค น่ารักดีครับน่ารักดีสุดยอดครับไอเดียดีมากแย่ ไป
เสียงกุญแจดังบ้งลังเสียงกุญแจดัง
หืมวันอะไรครับเนี่ย เอ้า <laughs> หน้าตา
เสียงกุญแจดัง
ผมจะปิดซื้อไหมมัน ปิดปั๊บปิดซื้อมันตุ่ม <laughs> มาจากบ้านเนาะมันรับผิดชอบ <laughs> ตามงั้นแหละอันแน่ ไป <laughs> ใครสูบบุหรี่ต้องเจอแบบนี้ อู้ ลั่นฮะ <laughs> ลั่นเลย อันนี้น่าจะเป็น เหตุการณ์เมื่อคืนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ โอ้ยตัว เบิ่งแล้วก็ จกเฮียนซ้ำแตกเบิดนะ โอ้เฮียงอีหลี เป็นตาย้านเนาะอืม ก็ขอคนที่อยู่ในพื้นที่ที่ระเบิดนั่นแหละนะครับเนาะก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับอย่า สู้ๆครับ
ละนี่มันถึงเดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดังบ้งลัง
โอ้
นี่ละนี่มันถึง
ตกใจ เห็นสองเที่ยวหรอมาตัวนี้ไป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 
กำลังเท่านี้ละนี่มันถึงเดินมา
ลิงมันเป็นยังไง
ได้ยินเสียงกุญแจดังบ้งลังเสียงกุญแจดัง
อ้วย
กำลัง
โดดคักโดดเนี่ยเดี๋ยวใจเลย ไป หืม หืม เอาเอาเอา เอาเอา เอาเอา มันเอาขึ้นได้อยู่บ่ มันดึงขึ้นเลยได้ดังเมื่อกี้นะ เออ มันมีแค่ขึ้นแค่ลง
กำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดังบ้งลังเสียงกุญแจดัง
เสียงแกดังป้องแรง โอ้ <laughs> โทษที โทษทีรถพี่มันแรง <laughs> เสียความหมดเลย <laughs> ไป เพื่อนกูตอนไปหาผู้ชาย โอ้โอ้โอ้ อย่าชี้ยังไปได้ต่อ <laughs> ไป
วามีเด บดีซีคอมมันนีซีโกมันนิงยิงกองสลันนองกองกิงงองเงงงองเงงในชีวิตเธอ
หืม <laughs> อุตส่าห์ตั้งใจฟังด้วยนี่ <laughs> มามาดิ <laughs> ไป ไม่ไม่ได้อยากไปฮะแค่ไม่ได้ตั้งใจ <laughs> หล่อลื่นนิดหน่อยเออไปอืมอืม อืม
ได้จะบอกว่าจะบอกว่า
<laughs> อืมน้องแมวน่ารักดีอืม อืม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 เอา ไหวบ่นี้ <laughs> ไป
วิธีที่สังเกตคนโง่มีดังนี้ครับผมก่อนอื่นเราต้องสังเกตมุมขวานี้ก่อนนะครับผมนั่นไงกูเจอคนโง่แล้วมุมขวาอยู่นี่นี่มันมุมซ้ายเนี่ยมึงมันโง่แบบนี้ไงคนโง่อะ
เออกูก็โง่ <laughs> บอกเบิ่งทางไปนำเร็ว <laughs> ไป หืม หืม <laughs> มันได้อยู่บ่ <laughs> อุ้ย <laughs> เฮ้ยมันมีจั่งซี้บ่ทุกคนผู้ใดเคยเห็นนะ <laughs> มันเป็นไปบ่ได้ ไป ไปซะแม่ ไปอย่างเดียว เย็ดเข้ มันเป็นไปได้ยังไงกันครับเนี่ย <laughs> ไป หืมโอ้ เออ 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 เออเอาอ่ามึงเลยเศร้าซ้ำมึงกำลังมันมันเลย <laughs> อ่ามึงเอ้ยมียังกูนอกกันไป วิ่ง ขอฮาฮากว่านี้ดิขอฮาฮากว่านี้ หึ Oh my gosh ว้าววันนี้ วันนี้
ด้านหลังถนนถูกน้ำท่วมขังเป็นท่วมสูงนะครับรถเล็กไม่สามารถสัญจรได้รถเล็กไม่สา
โอ้ เพิ่งพูดเลยเนี่ยมึงมาทำไมตอนนี้
มารถสัญจรได้รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้รถเล็กไม่สามารถสัญจร
ไงแต่มันบ่รู้เรื่อง ไป ไปอย่างเดียว ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ขายให้แล้วนะ ดีดีดีไปไปอย่างเดียววิ่งวิ่ง นี่ยังอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห มันม่วนกันเสียเลย แม่งม่วนเสย ต่ำตายลงไม่มารู้เรื่องมึง
โอ้ไม่ต้องอ้าปาก
อืม หน้าใครอยู่เนี่ย
ถ้าเป็นนั่นจริง ๆ หุบปากสิ
อืม
ไอ้เหี้ย
อืมอาจจะเกิดเพราะฟิลเตอร์บั๊กมันก็ได้เนาะเอออย่าฝากไปคิดหลายเด้อ
ทุกคนมากินขนมด้วยกันเขาเรียกว่าขนมอะไรไม่รู้
นะ อืม
มามาทุกคนมากินขนมด้วยกัน
อืม ว้าอ่ะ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  เออหัวไห้หัวไห้ก็เจ้า ว้าอ่ะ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  ว้าอ่ะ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  อูขาดว้า บ่ไหว บ่ไหวคักคัก อืม หัวนั่ง ไปมาครับเออวันนี้นะครับเราก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับวันนี้เป็น อี พี ที่ห้านะครับทุกคนก็ดู TikTok เรื่อยๆเป็นเพลินนะครับทุกคนก็ไม่มีอะไรมากมายนะฮะวันนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Capperคาลวยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของ Capperคาลวยเด้อพี่น้องเด้อเอ้าคลิปนี้ก็ไม่มีอย่างไรมากมายไก่กองเดี๋ยวเราจะมาแลบอยู่ชื่อ ดิมา ไป จุกู จุกู